นิยายเสียงเรื่อง เหนือนภา บทที่ ห้า คมมีด แหล่งอาหารและเศรษฐกิจที่สำคัญของท่าแฮร์ริสันคือการจับปลา ในเดือนเมษายนเมื่อฝูงปลามาเพื่อจัดการกับปลาสดที่จับได้จำนวนมาก แรงงานเกือบครึ่งท่าเรือจะมาช่วยทำงานเป็นสายพานที่โต๊ะยาว ปลาสดขึ้นโต๊ะคนแรกรับผิดชอบตัดหัวปลาแล้วส่งให้คนที่สองคนที่สองผ่าท้องปลาเอาไส้ออกส่งต่อให้คนที่สามและคนที่สามแกะก้างโยนตัวปลาที่เหลือแต่เนื้อลงในถังน้ำเกลือใหญ่ที่ได้รับพรจากบาทหลวงโบสถ์เซนไลท์แช่ดองทั้งวัน และสุดท้ายเนื้อปลาที่ดองแล้วว่าจะถูกนำไปตากในที่โล่งในอีก สองถึงสาม วันต่อมา ขายให้สมาคมการค้าต่างๆ ออสมันคุ้นเคยกับขั้นตอนนี้ดีตอนที่พี่สาวและพี่เขยยังมีชีวิตอยู่ เขามักถูกเรียกไปช่วยได้ค่าตอบแทนบ้าง แม้จะถูกพี่สาวบ่นว่าควรเก็บเงินไว้บ้างไว้ดูแลตัวเองตอนแก่แต่เขาไม่เคยสนใจเงินรางวัลพวกนี้เขาเอาไปซื้อเห็ดดำอย่างรวดเร็ว ไม่นานก็หมด และตอนนี้กลิ่นคาวเลือดปลาและเกลือทะเลผสมกัน เข้าจมูกข้างหูได้ยินแต่เสียงยุงบินหึ่งหึ่ง เมื่อออสมันตื่นขึ้นพบว่าตัวเองถูกมัดแน่นบนโต๊ะยาวที่ใช้ทำปลาเค็มในบ้าน ทั้งมือเท้าและตาถูกเชือกและผ้าพันไว้ ขยับไม่ได้ เขารู้เพราะได้ยินเสียงยุงบินใกล้หู ออสมันอยากจะตบยุงตัวน่ารำคาญนั่นตามสัญชาตญาณมนุษย์ แต่ทำไม่ได้แม้แต่จะเริ่มเชือกที่เหนียวและชุ่มน้ำมัดเขาไว้กับโต๊ะยาวแน่นหนา ทำได้แค่ฟังเสียงยุงบินวนเวียนข้างหูอย่างงุนงง หึ่งหึ่ง นี่มันการทรมานที่แย่ที่สุด บนโต๊ะยาวที่ผ่านปลามาแล้วไม่รู้กี่ตัว ยังมีกลิ่นคาวปลาฉุนและกลิ่นเน่าจางๆถูกมัดอยู่บนนั้นออสมันแทบจะอาเจียนแต่เพราะปากก็ถูกผ้าลินินอุดแน่น เขาจึงได้แต่ส่งเสียงอู้อี้เสียงทุ้มต่ำแทบจะไม่ได้ยิน ตอนนี้เขาเหมือนปลาทะเลที่เคยถูกเขาทำเป็นสายพานในอดีต ถูกวางบนโต๊ะยาวนี้รอให้คนชำแหละ เกิดอะไรขึ้น ข้าเป็นอะไรไป แรกเริ่มออสมันยังไม่เข้าใจสถานการณ์ของตัวเอง แต่เร็วๆนี้พร้อมกับกลิ่นดอกไม้ที่ยังคงเหลืออยู่ในจมูกและปาก เขาก็นึกออกว่าทั้งหมดนี้เกิดอะไรขึ้น ใช่ เป็นหลานชายของเขาเอียน ไอเด็กบ้านั่นเอาผงยาสลบของเขามาลอบโจมตี ใช้วิธีโยนถุงปูนขาวจัดการเขา มันมัดเขาไว้บนโต๊ะไม่รู้ว่าจะทำอะไร หลังจากยืนยันว่าเป็นเอียนออสมันกลับสงสัย มันหาผงยาสลบของข้าเจอได้ยังไง ต้องรู้ว่าผงยาสลบเป็นของหายากที่มีประโยชน์ในหลายสถานการณ์ เป็นสินค้าควบคุมของจักรวรรดิหาได้ยากมากนายพรานทั่วไปใช้ไม่ได้เลย ใช้จริงๆบางทีสิ่งที่ล่าได้ในการล่าสัตว์ครั้งหนึ่งอาจมีค่าไม่ถึงผงยาสลบด้วยซ้ำ เป็นของที่ใช้กับสัตว์แปลกหายากที่หนังไม่อาจมีรอยมีดหรือความเสียหายแม้แต่น้อยเท่านั้น ตัวเขาได้มาเพราะความสัมพันธ์กับชนพื้นเมือง ปกติก็ซ่อนอย่างดีกลัวคนจะพบ ตู้ลับนั้น แม้แต่นายพรานที่เก่งที่สุดในเมืองก็หาไม่เจอ เขาไม่รู้ว่าในการมองเห็นล่วงหน้าของเอียน ถุงผงยาสลบเหมือนถูกไฮไลท์และมองทะลุ หามันง่ายมาก อื้ออื้อตอนนี้ออสมันยังดิ้นรนเขารู้สึกว่าเชือกที่ข้อมือเริ่มหลวม เพราะเขารู้จักเชือกในบ้านตัวเองดี ล้วนเป็นของเก่าที่ใช้มา เจ็ดแปด ปี หรือพูดอีกอย่างในอดีตเขามักจะเอาของมือสองเล็กๆน้อยๆมาจากพี่สาวคือแม่ของเอียนไม่เคยซื้อเอง และหลังจากครอบครัวเอียนตกต่ำลงออสมันที่ไม่ได้ขนแกะแล้วก็ไม่ได้เปลี่ยนของเล็กๆน้อยๆที่ไม่ค่อยใช้พวกนี้ กล้าลอบทำร้ายข้าออสมันเกลียดชังในใจจนขบเคี้ยวเคี้ยวฟันที่เขารังแกเอียนก็เพราะเด็กไม่สามารถคุกคามเขาได้แม้จะต่อต้านก็สามารถตีให้ล้มได้ง่ายๆเขาไม่กังวลเวลาลงมือกลับรู้สึกสบายใจมาก แต่ตอนนี้หลานชายที่เคยมองว่าไม่มีอันตรายจู่ๆก็แยกเขี้ยวกัดเขาที่หนึ่งความรู้สึกนี้ทำให้เขาทั้งอับอายทั้งหวาดกลัว ถ้าเอียนแค่ไม่อยากโดนตีก็ตกลงกับมันก่อนก็ได้ยังไงก็แค่เด็กหลอกๆก็พอ ออสมันพยายามถูเชือกในมือหวังจะดิ้นให้ขาดแต่นี่ชัดเจนว่าต้องใช้เวลา อย่างไรก็ตามเขาตัดสินใจแล้วว่าไม่ว่าจะทำเชือกขาดได้หรือไม่หลังจากหลอกให้เอียนปลดเชือกให้ก็จะต้องฆ่ามันแล้วขายศพให้พวกชนพื้นเมืองในป่าบอกคนนอกว่าเอียนวิ่งออกไปเล่นนอกท่าเรือแล้วหายตัวไป ยังไงตั้งแต่แปดปีก่อนที่หน่วยองครักษ์ที่พ่อเอียนอยู่หายตัวไปในพายุใหญ่นั้นระบบรักษาความปลอดภัยของท่าแฮร์ริสันยังไม่ได้สร้างใหม่ทั้งหมดกำแพงเมืองที่พังยังไม่ได้ซ่อมมีแต่หอคอยแต่ละเขตที่ยังดีอยู่ แต่หอคอยดูแลแต่ภายในไม่ดูภายนอกในสถานการณ์แบบนี้เด็กแอบวิ่งออกไปไม่แปลก สองสาม ปีก่อนก็มีเด็กถูกสัตว์ร้ายริมแม่น้ำฆ่าไปห้ามยังไงก็ไม่ได้ผลยังไงก็มีคนวิ่งออกไป เหมือนตัวเขาถ้าไม่เป็นแบบนี้เขาก็คงไม่สามารถติดต่อกับชนพื้นเมืองนอกเมืองได้อย่างลับๆตึกตึกตึกและตอนนี้มีเสียงฝีเท้าบนแผ่นไม้เก่าผุออสมันเบิกตากว้างโดยอัตโนมัติเขาอยากจะตะโกนหรือพูดอะไรสักอย่างแต่ตอนนี้เขาถึงรู้ตัวว่าปากถูกอุดสนิทไม่สามารถส่งเสียงได้ไม่ว่าจะตกลงเงื่อนไขหลอกลวงหรือขอร้องเขาทำไม่ได้ จนถึงตอนนี้ออสมันถึงรู้สึกขนลุกขนพองเอียนอุดปากเขาเพราะไม่ได้ตั้งใจจะคุยกับเขาเลยใช่ไหม อื้ออื้อออสมันดิ้นรนอย่างรุนแรงทันทีขยับขึ้นลงเขาบิดร่างกายเหมือนหนอนชายคนนี้พยายามสุดกำลังจะดิ้นหลุดจากเชือกที่ข้อมือแม้จะยากแต่ก็ไม่ใช่ไม่มีทาง แล้วเขาก็รู้สึกถึงความเจ็บปวดรุนแรงจากกลางฝ่ามือ ตึงตึงตึงเสียงค้อนและตะปูไม้ตอกดังทึมทึมตะปูทะลุเนื้อและเลือดฝังลึกเข้าไปในโต๊ะไม้ตรึงมือทั้งสองที่ถูกมัดแต่ยังพยายามดิ้นให้ตายอยู่กับที่ อือออสมันเบิกตาโพลงหากไม่ใช่เพราะปากอุดด้วยฝ้ายความเจ็บปวดรุนแรงอาจทำให้เขากัดลิ้นตัวเองขาดแต่แม้จะเป็นเช่นนั้นการหายใจก็ยังผิดจังหวะเขาตาพลิกหมดสติไปชั่วคราว และเมื่อเขาตื่นขึ้นอีกครั้งสิ่งที่ได้ยินคือเสียงที่ทำให้เขากลัวจนเกือบบ้า นั่นคือเสียงลับมีดคือคือมีดแล่ปลากำลังถูกกลับชั่วขณะหนึ่งในสมองของออสมันถึงกับปรากฏภาพปลาทะเลถูกสับหัวอย่างคล่องแคล่วแล้วถูกผ่าท้องควักไส้ ทันใดนั้นเขาตกใจจนฉี่ราดเฮอจนถึงตอนนี้ออสมันถึงได้ยินเสียงถอนหายใจยาวไวลุงไม่ควรตื่นงัวเงียงัวเงียจากไปก็ดีแล้ว แค่เสียงถอนหายใจเสียงลับมีดยังดังต่อเพียงแต่หลังจากทำลายความเงียบเอียนก็เหมือนจะเปิดกล่องพูด คิดไม่ถึงจริงๆว่าลุงจะจัดการง่ายขนาดนี้เลยมีเวลาเหลือเยอะไม่ต้องกังวล พลางลับมีดเด็กชายพูดด้วยน้ำเสียงค่อนข้างร่าเริง มีความกลัวและรำลึกเล็กน้อย พูดตามตรงก่อนจะมัดลุงข้าตื่นเต้นมาก โชคดีเหลือเกินโชคดีมากราบรื่นก็ว่าที่คิดหมื่นเท่าถึงจะเตรียมการละเอียดแค่ไหนโอกาสสำเร็จก็ไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์และข้าแค่พลาดนิดเดียวก็ตายได้ ข้าเตรียมแผนไว้ถ้าลุงไม่สูดดมผงยาสลบ ตั้งใจซ่อมระเบียงทางเดินทำเป็นกับดักไม้ กับดักไม้ แม้ฝ่ามือจะเจ็บปวดรุนแรง กลัวจนตัวสั่นในสมองออสมันก็นึกถึงสภาพระเบียงในบ้านไม่ได้ จริงด้วยกลางระเบียงมีแผ่นไม้ผุเพราะน้ำ ข้างล่างมีหลุมโคลนและเพราะขาพิการถ้าสะดุดจะต้องล้มหนัก เขาตั้งใจจะหาเวลาให้เอียนซ่อมซ่อมไม่ดีก็จะตีเล่นสักยก นอกจากนี้ในครัวข้าก็วางเชือกดักขาไว้ด้วยจัดการลุงได้ ขัดความคิดฝันของลุงเสียงของเอียนลอยมาอีกครั้ง แต่เพราะออสมันหัวใจเต้นเร็วเกินไปจึงฟังไม่ค่อยชัด ถ้าลุงฉลาดพอ มองทะลุทั้งผงยาสลบ หลุมน้ำ และเชือกดักขา หลบได้หมดสุดท้ายข้าก็ต้องลองใช้ซ่อมฟาร์ม ใช้จุดที่ลุงหันตัวไม่สะดวกแทงให้ตาย ข้ากังวลนิดหน่อยว่าผิวหนังผู้ใหญ่ในโลกนี้อาจแข็งแรงเกินไป เลยลับให้แหลมเป็นพิเศษ ซ่อมฟาร์ม ออสมันยังจำได้ตอนเด็กๆญาติผู้ใหญ่ที่เคยอยู่เมืองหลวงเล่าเรื่องตลกเกี่ยวกับผู้ยกระดับสักเรื่อง มีนักล่าปีศาจคนหนึ่งถูกชาวนาสองสามคนจัดการด้วยซ่อมฟาร์ม แม้จะเป็นแค่เรื่องตลกนักล่าปีศาจคนนั้นไม่ได้ตายเพราะซ่อมฟาร์มอย่างเดียว แต่ก็เพียงพอที่จะเห็นว่าร่างกายเนื้อเลือดของมนุษย์อ่อนแอต่อซ่อมฟาร์มแค่ไหน จริงๆแล้วถึงการเตรียมการทั้งหมดจะไม่สามารถฆ่าลุงได้ ข้าก็เตรียมวิธีตายด้วยกันไว้ สุดท้ายเด็กชายพูดเบาๆ ได้กลิ่นน้ำมันสาหร่ายไหม รวมถึงเตาไฟเก็บเชื้อเพลิง ข้าวางไว้ในห้องรับแขก ถ้าลุงหลบกับดักได้ทั้งหมดจริงๆ ซ่อมก็ฆ่าลุงไม่ได้ข้าก็จะจุดไฟเผาบ้านหลังนี้ตายไปด้วยกัน พูดจบ เสียงลับมีดของเอียนก็หยุด เด็กชายลุกขึ้นยืน ได้กลิ่นน้ำมันสาหร่ายที่มีกลิ่นคาวทะเลจริงๆ ความร้อนจากเตาไฟตามมาความกลัวไม่สิ้นสุดท่วมท้นจิตใจออส มันทันทีเขาพลันรู้ชะตากรรมของตัวเอง หลานชายที่เตรียมแผนการมากมายขนาดนี้ แม้จะต้องตายด้วยกันก็จะฆ่าเขา จะให้โอกาสเขาหนีรอดสักนิดให้โอกาสมีชีวิตรอดได้อย่างไร ที่พูดมากมายขนาดนี้ก็แค่จะลองปฏิกิริยาของเขายืนยันว่าเขามีพรรคพวกหรือไม่มีไม้ตายอื่นหรือเปล่า มันแน่ใจแล้วว่าแม้เขาตายก็ไม่มีปัญหามาก ดังนั้นชายคนนี้เริ่มดิ้นรนอย่างรุนแรง โต๊ะไม้ลั่นเอียดดูเหมือนอยากจะพูดอะไรบางอย่าง ข้ายังมีประโยชน์ ข้ายังรู้เรื่องอีกมาก ทำไมพวกชนพื้นเมืองถึงรีบทำพิธีสังเวยเลือด ทำไมช่วงนี้กำลังป้องกันท่าแฮร์ริสันถึงบางเบา ทำไมช่วงนี้กองคาราวานมาน้อยลงเรื่อยๆ ทำไมท่านเขาหงุดหงิดช่วงนี้ พายุใหญ่เมื่อแปดปีก่อน เขารู้เรื่องมากจริงๆ แต่ก็ไม่มีประโยชน์อะไรเลย ฮือฮือฮือ ลุงกลัวสินะ กลัวไปเถอะ เสียงหัวเราะเบาๆของเด็กชายค่อยๆเข้ามาใกล้แม้กระทั่งมีความอ่อนโยนปลอบโยน ไม่ต้องกังวลลุง ข้าจะไม่ให้โอกาสลุงร้องขอความช่วยเหลือความลับทั้งหมดของลุงไม่ต้องพูดสักคำข้าจะไม่ฟังข้าขุดมันออกมาเองได้ แม้ตาจะถูกปิดแต่ออสมันเหมือนจะเห็นดวงตาสีฟ้าอมเขียวคู่หนึ่งที่เย็นชา มองร่างของเขาอย่างนิ่งสงบเหมือนคนฆ่าหมูมองหมูและเหมือนนักวิชาการมองเป้าหมายการทดลองของตน แสงตาสีน้ำวูบวาบในความมืดตามมาด้วยคมมีด ข้าจะไม่ปราณีลุงหรอก ฉึกฉึก คืด เสียงเหล็กกล้าฉีกเนื้อและเลือด จบบท